โอเคค่ะทุกคนดีนี่รอเดี๋ยวกัดลายอาจารย์หัชิ้นเดียวเป็นมังคีไปเดี๋ยวกูไปดูตัวความเลยลายกูไปดูตัวความเลยบ้านเนาะเดีรูเดียวเธอสวคนเดียวคนเดียวรูเรียนย้ายสวยหลายคนหลายคนจุดเดกเก่านะสวยหนูตัวเดียวจุดเด็อันย้ายสวยหนูหลายตัวกะลีเดียวเธอสวยเด็กคนเดียว กลุ่มลิเยอัญญาส่วนนเด็กหลายคนกลุ่มลิเดอโดยส่วนนี้ผู้ชายคนเดียวกาุเลิเดอัญญาส่วนนี้ผู้ชายหลายคนกาุมมาลิเดอโดยส่วนนี้ผู้หญิงคนเดียวกาุมมาลิเดีัญญายส่วนนี้ผู้หญิงหลายคนงานทังกลุ่มในส่วนปลาตัวเดียวงานีิเดอัญญาส่วนนปลาหลายตัวโอเคค่ะดีเนียเรอเดียวกับหลายอาจารย์โอ้หเาบิเชนลองหลบยันที่ไปค่ะ